สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับนะ วันนี้นะครับเป็น patch อัปเดตของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสามธันวาหกสี่ นะ มีอะไรบ้างเราไปดูกัน เอาจริงๆ คือมันมีแค่กิจกรรมเดียวเลยที่เพิ่มเข้ามาคือ Christmas Hunter นะครับ อ่า มันบอกว่าเริ่มวันที่ ยี่สิบสาม ครับผม ไปจบวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา นะ อ่า กิจกรรมนี้สรุปง่ายๆเลยก็คือจะให้คุณไปตีบอสนะครับ ไปตีบอสพวกนี้มันจะอยู่ตาม map นะครับ map ที่อ่า map ที่เกิดเนี่ยจะมีบัดดี้ไอ นะ ไอตัวซันต้าตัวใหญ่เนี่ยจะมีบัดดี้ไอนะครับ กรีนแล้วก็อ่า Desert Screen แล้วก็พอร์ตลัก นะครับผม สี่เมืองนะสี่ สี่เมืองแรกนะครับ เกิดตัวนี้ อ่า มันบอกว่าเวลาเกิดเนี่ยสี่ชั่วโมงหลังจากถูกกำจัด แต่ว่ามันไม่มีเวลาบอกใน map นะ อ่า เพราะนั้นคืออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะนับเวลาจริงๆกันยังไงนะครับ ของที่น่าสนใจในตัวนี้เนี่ยมันมีอ่าขนทองบวกเจ็ด นะครับ ขนเงินเจ็ดขนดำเจ็ดนะ นอกนั้นก็ปกติทั่วไปนะครับ อ่า ผ้าคลุมซันต้า นะครับ ผ้าคลุมซันต้านะ อันนี้นะครับ มันบอกว่า อ่า ไอเทมซันต้าฟูรี่ผ้าคลุมเนี่ย จะหายไปเมื่อเปลี่ยน channel หรือออกเกม นะครับ อย่าลืมนะ ไอ้พวกนี้มัน drop ผ้าคลุมซันต้าด้วยนะครับ เนี่ย อ่า ต่อไปนะครับ อ่า บอสตัวนี้นะครับ บอสตัวนี้ อ่า ตุ๊กตาหิมะสองตัวนะครับ เกิดที่พอรักนะ ฟอร์ดลูน่า ลิกไซด์ แล้วก็ Forgotten Root นะครับ ก็คือ map ก็คือ map ไล่กันมาเลยนะ map ไล่กันมาเลยนะครับ จาก อ่า จากพอรักเลยนะ map ไล่ลงมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เนี่ยหกชั่วโมงจะเกิดครั้งหนึ่ง นะครับ ของที่น่าสนใจนะ อ่า อาร์ ดับเบิลยู บวกสิบห้า นะครับ แล้วก็ มาพวก charm นะครับ charm เบอร์บวกห้าเลยเนี่ย อ่า charm emerald บวกห้านะครับ charm ruby บวกห้านะ แล้วก็ charm sapphire บวกห้า นะ อ่า ที่เหลือนะครับ ก็ปกติดีนะ ที่เหลือก็พื้นๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยใช้เวลาเกิดแปดชั่วโมงเลยนะ หลัง อ่า หลังจะถูกกำจัดนะครับผม เกิดที่อเดกลาวนะอเดกลาวนะครับ อ่า มูทันฟอเรสนะครับ พอนทัสฟอรัมนะ แล้วก็ พอต้าอินฟโนนะครับ ไอเนี่ย ไอนี้เกิด อ่า ไอนี้เกิด map ดันว่ะ เกิด map ดันหมดเลยนะครับ เนี่ย อ่าอเดกลาวก็ดันแปดห้านะครับ มูทันฟอเรสก็ อ่า map ที่มีต้นไม้อะนะครับ พอทัสฟอรัมนี่ก็ map หุ่นยนต์นะครับ แล้วก็พอทัสอินเฟอร์โนเนี่ยก็ไอ map ร้อยหกสิบที่มีบอสมัลติคอร์นะ ของที่น่าสนใจนะครับก็คือมอเตอร์ไซค์ อาร์ ดับเบิลยู บวกสิบห้านะครับสองลูนะ แล้วก็ อ่าเข็มขัดนะครับ Guardian สิบนะ Fighter สิบเสกสิบนะครับ คอบวกแปดนะครับอ่า Talisman บวกแปด นอกนั้นก็ อ่าปกติดีอ่านอกนั้นก็พวก Extreme Claw นะที่ดูจะมีราคานะครับ แต่ว่าอันนี้ อ่าอันนี้ต้องพูดจริงๆว่า มันไม่มีเวลานับถอยหลังให้ว่า อ่าบอสตัวไหนมันจะเกิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบจะค่อนข้างที่จะหายากอีกอย่างหนึ่งมันสุ่มเกิดตาม map ด้วยนะครับอ่าทีนี้นะครับเรามาดูกับกิจกรรมที่อ่ายังอยู่นะครับที่ยังไม่ได้หมดไปก็คืออ่า Goodbye อ่า Goodbye สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ยังอยู่นะครับยังอยู่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่า item พวกตัวสอนพวกนี้ยังอยู่เหมือนเดิมอันนี้เรายังมีกล่องให้สุ่มอยู่นะครับกิจกรรมนี้ยังไม่หมดนะครับแล้วก็อ่าไม่แน่ใจว่าอาทิตย์หน้านะครับวันเพราะว่าวันพฤหัสเนี่ยมาตรงกับวันที่สามสิบนะครับไม่แน่ใจว่าทีมงานเขาจะปิดปรับปรุงหรือเปล่านะหรืออาจจะปิดก่อนหน้านั้นนะครับไม่แน่นะอาจจะเริ่มมาปิดวันพุธเป็นแบบเป็นวันที่ยี่สิบเก้าไม่แน่นะครับอันนี้ไม่แน่นะไม่ชัวร์นะอาจจะมาปิดวันพุธนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครทำอะไรอยู่ก็ระวังยี่สิบเก้า สามสิบไว้หน่อยแล้วกันเผื่อเขาปิดนะครับผมนะเผื่อเผื่อเขาปิดขึ้นมาเราได้มีมือนะครับอ่าโอเคนะครับกิจกรรมนะครับของวันที่ยี่สิบสามนะครับเดือนสิบสองนะมีเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวอ่ามีกิจกรรมใหม่อะไรมาเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ต่อเนื่องกันนะครับโอเคครับอ่ะวันนี้มีเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับ